สวัสดีครับ พบกับช่องส่องพระบ้านตามตำรา อย่าลืมนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ครับทางช่องด้วยนะครับผม เพื่อที่เพื่อนๆที่เข้ามานะครับ จะได้ไม่พลาด การรับชม คลิปพระเครื่องนะครับ ที่ทางช่อง เอาลง นะครับ วันนี้นะครับก็ ขออาราธนาพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ นะครับ องค์นี้นะฮะ เป็นพระ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่มีการ ลงรักปิดทองนะครับ พระสภาพเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแล้วก็วิธีการ พิจารณาพระสมเด็จที่แท้ทันถึงยุคนะครับผม ก็ทบทวนกันอีกครั้งนะครับผม เวลาพิจารณาที่พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพิมพ์ใหญ่นะฮะ เราดูที่พุทธศิลป์พิมพ์ทรง เป็นอันดับแรกนะครับ พุทธศิลป์พิมพ์ทรงแล้วก็ดู เนื้อดูความเก่า ดูการเปลี่ยนแปลงหรือการ พัฒนาของพื้นผิวนะครับพระอายุเป็นเกือบ200ปีนะครับ150 160ปีแล้วนะครับผม ก็ เนื้อ กับ การเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิว นะครับจะเป็นตัวชี้ความเก๊ความแท้ขององค์พระนะครับส่วนพุทธศิลป์พิมพ์ทรง จะเป็นตัวที่จัดประเภทหรือจัดหมวดหมู่ของ พระสมเด็จนะครับ นี่นะครับผม สำหรับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะฮะเราจะสังเกตว่า บริเวณข้อศอกแขนซ้ายนะครับนี้พูดทุกครั้งเลยนะครับผม ก็จะมี เส้น นะครับเส้นชายจีวรนะครับ ลงมาบริเวณเข่าด้านซ้าย นะครับ เนี่ยนะครับผม แล้วก็ซุ้มนะครับ ลักษณะซุ้มเนี่ยครับ ที่เขาเรียกว่าซุ้ม หวาย ผ่าซีกนะครับ ก็จะอวบ นูน นะครับ นี่นะครับ องค์นี้นี่เป็นเกศทะลุซุ้ม ผมลืมบอกไปนะครับ องค์นี้นี่เกศทะลุซุ้มนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ เนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้ว่า บริเวณ เนี่ยนะครับ ข้อศอกด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเส้น ต่อลงมาที่ เข่าด้านซ้ายองค์พระ นะครับ เนี่ยนะครับ องค์นี้จะเป็น พระสมเด็จ นะครับ พิมพ์ใหญ่แล้วก็ เกศ ทะลุซุ้ม เนี่ยนะครับ จะสังเกตเห็นว่า ปลายพระเกศเนี่ย นะครับ ทะลุซุ้มออกไปเลยนะครับ เราถึงเรียกว่าพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับผม นี่ธรรมชาติของ เนื้อพระนะครับ นี่นะครับ เนื้อพระ เก่าๆนะครับ เนื้อจะสีออก นวลๆนะครับ นวลๆหนึกๆหน่อยนะฮะ นี่นะครับ ดูคราบ หินปูนนะครับที่ เกาะอยู่บนองค์พระ นะครับ นี่นะครับ ก็ทำให้ บดบังเนื้อพระองค์จริงๆนะครับแต่ว่า เราดูนะครับบริเวณที่ เป็นเขาเรียกว่า เนื้อส่วนที่สูงขององค์พระเนี่ยก็คือจะเป็น ทางด้านซุ้มระฆังแล้วก็ ตัวองค์พระนะครับ ตรงนี้เนี่ย พื้นผิวปูนเนี่ยนะครับจะมีลักษณะ หนึกแล้วก็ดูแก่งนะครับ นี่นะครับผม พื้นผิวพระที่ ถึงยุคเนี่ยนะครับดูจะไม่เรียบตึงนะฮะ ร่องรอยการ ปิดทองเรายังเห็นทองนะครับผม เนี่ยร่องรอยการปิดทององค์นี้ แน่นอนนะครับลงรักปิดทองเนี่ยเรายังเห็น คราบ ลัก นะครับถึงแม้ว่าจะ หลุดล่อนไปตามกาลเวลาบ้างนะครับ แต่ยังพอมองเห็นนะครับ คราบลักที่ ติดอยู่บนองค์พระนะครับ นี่นะครับ ลักออกสี ดำๆแดงๆน้ำตาลหน่อยนะฮะ ลักเก่า นะครับ ลักเก่าผ่านอายุ มาเป็นร้อยๆปีนะครับ นี่นะครับ คราบหินปูน ที่เกาะอยู่บนองค์พระ นะครับ อันนี้คราบเดิมๆ พระไม่ผ่านการล้างนะครับ คราบ ตะกันคราบหินปูนเนี่ยยังเกาะอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นเกาะเป็นพื้นผิวอีกชั้นหนึ่ง นะครับ ร่องรอยคราบ ลักดำลาดำนะครับ แล้วก็ มีรอยทองคำเปลวที่ ปิดไว้ บางปะปายนะครับ นี่นะครับผม อันนี้คือ ธรรมชาติของ เนื้อพระ วัดระฆังนะครับ เนี่ยนะครับ ทีนี้เราพลิกไปดูด้านหลัง นี่นะครับ อันนี้คือ ด้านหลังองค์พระนะฮะ เนี่ยนะครับ คราบลักดำ นะครับพระมีการ ลงรักปิดทองนะครับเพื่อ รักษาสภาพ ผิวขององค์พระนะครับ อันนี้นะครับ เขาเรียกว่า เนื้อปูนเนี่ย นะครับ เนื้อปูนมีการ งอก นะครับ พัฒนา ขึ้นเป็น เขาเรียกว่าอีกผิวอีกชั้นหนึ่ง นะครับปกคลุม เนื้อจริงๆขององค์พระไว้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าล้างนี่คือ หมดเลยนะครับ เสน่ห์ความสวยงามขององค์พระนี่หมดเลย นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเนี่ยเราดูจาก เนื้อเนี่ยคนที่พอเป็นสมเด็จเนี่ยจะรู้เลยนะครับ เนื้อแบบนี้วัดระฆังนะครับ เนี่ยก็จะเห็น เม็ดมวลสารเม็ดแดงอยู่นะครับผม แล้วก็ ร่องรอย ธรรมชาติของรักเก่า นะครับ นี่นะครับ ท่อนแขนชัดเจนนะครับ อกนูนเอวคอด นะครับพระสมเด็จองค์นี้ กดพิมพ์ได้คมลึกนะครับ ร่องรอยหินปูน ทั่วบริเวณองค์พระนะครับผมที่ งอกขึ้นมา ปกคลุมผิวพระนะครับ อันนี้คือ พระ เก็บหิ้งเดิมๆเลยนะครับ ไม่ผ่านการล้างนะฮะ องค์นี้ไม่ผ่านการล้าง คราบยังอยู่นะครับเนี่ยคราบ ร่องรอยความเก่า การเปลี่ยนแปลงสีผิวของ รักเก่านะครับ เนี่ยมองไปยังเห็นเศษ เม็ดแดงนะครับ เนี่ยสีเหมือน พระกำแพงซุ้มกอนะครับ อันนี้บริเวณ ขอบด้านข้าง องค์พระนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ ร่องรอยตามธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวพระนะครับ นะ ดูด้านบนนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับ การเปลี่ยนแปลงผิวของพระนะครับ ดูเนื้อนะครับ เนื้อวัดระฆังนะครับผม คนที่เป็นสมเด็จหน่อยเห็นเนื้อนี่จะรู้เลย นะครับเนื้อพระวัดระฆังนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับสำหรับพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม นะครับ เกศทะลุซุ้มองค์นี้เนี่ยนะครับ ก็เต็มไปด้วย ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวองค์พระ ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยคราบลักดำนะครับที่ เขาเรียกว่านานแล้วเก่าจน ออกสีออกเลือดหมูนะครับออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อย ก็เลยทำให้เป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีก องค์หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้าไปคลิกตรงกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ทางช่องนำ พระเครื่องนะครับลงมา ให้ท่านได้รับชมนะครับให้ท่านได้ สังเกตได้ พิจารณา นะครับ ก็อยู่กับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มของวัดระฆังองค์นี้นะครับผม คือเราต้องเข้าใจว่านะครับพระ สมเด็จเนี่ย นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของวัดระฆัง เป็นที่ เรียกว่าต้องการของ บรรดานัก สะสมพระเครื่อง รวมถึงผู้ที่ศรัทธาในองค์สมเด็จโต เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกที่ราคาค่างวดขององค์พระเนี่ยจะมี มูลค่าสูงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจหลักการในการ พิจารณาพระสมเด็จที่แท้ทันยุคเนี่ย นะครับ ท่านจะพบว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย สามารถ พิจารณาได้ สามารถ ดูได้ สามารถสังเกตธรรมชาติ บนองค์พระได้ นะครับ ดูให้บ่อย ศึกษาให้ชินนะครับ แล้วท่านจะรู้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย ไม่ได้ศึกษายากอย่างที่คิด นะครับ อย่างองค์นี้นะครับองค์นี้ก็คือ พระสมเด็จ วัดระฆัง เกศทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับพิมพ์ใหญ่แล้วก็เราสังเกตว่า พุทธศิลป์องค์พระเนี่ย นะครับเห็นไหมฮะตรง ซุ้ม นะครับ ซุ้มระฆังเนี่ย จะมีความโค้งที่ สมดุลนะครับโค้งสมดุล ไม่โย้ไม่เอียง หรือเขาเรียกว่าไม่แป้วนะครับ องค์พระนี่ก็มีความเขาเรียกว่า สมดุลนะครับสวยงาม นะครับกด พิมพ์ได้คมแล้วก็ลึกเพราะฉะนั้นนะครับผมพระสมเด็จที่ลักษณะ แบบนี้นะครับก็จะ บล็อกแม่พิมพ์เนี่ย เขาสันนิษฐานว่าแกะโดย ช่าง10หมู่นะครับก็คือพิมพ์ช่างหลวง นะครับ ไม่ใช่พิมพ์ชาวบ้าน นะครับถ้าพิมพ์ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นพิมพ์ยุคต้นๆที่มีการ แกะถวายสมเด็จกันนะครับ แต่นี้นะครับผมเราดูที่ความละเอียด นะครับ ความละเอียดความ ปาณีต เนี่ยนะครับ ความละเอียดปาณีตของผู้แกะพิมพ์เนี่ย เราก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือผู้แกะนะครับของช่าง10หมู่หรือช่างหลวงนะครับ เนี่ยนะครับ มาดูลักษณะ เนื้อเนี่ยเนื้อมวลสารนะครับเนื้อ สูตรการสร้างเนี่ย ตำรับของวัดระฆังนะครับ ยังไม่พอนะครับมี คราบ นะครับหินปูน ที่ขับออกมาจาก เนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเราดูที่ เนื้อพระนะครับ พิจารณาส่อง ให้เข้าใจเนื้อพระนะครับ พระวัดระฆังในพระสมเด็จนี่นะครับผม ถ้าเราเข้าใจ มวลสารในการจัดสร้างเนี่ย นะครับอย่างเม็ดแดงนะฮะ เม็ดดำเนี่ยเม็ดเขียวเนี่ยนะครับเม็ดเขียวๆเนี่ย นะครับ เราก็จะรู้ว่า พระองค์ไหนเนี่ยที่เป็นพระที่ แท้ทันยุคของสมเด็จท่านนะครับ เนี่ยนะครับจะมากจะน้อยเนี่ยถ้าเป็นตำรับวัดระฆังเนี่ยต้องมี นะครับจะมากจะน้อยนี่ต้องเจอ ต้องมีนะครับ เนี่ยนะครับ เรามาดูธรรมชาติ เนี่ย ของการเปลี่ยนแปลงของคราบลักดำเนี่ยพอมันผ่านการเวลาไปนานๆเนี่ย สีจะออกสีเลือดหมูนะครับ ออกสี ดำดำ ดำดำหน่อยแดงๆหน่อย นะครับ เนี่ยนะครับลักที่ผ่านการเวลาเนื้อพระเนี่ยท่านสังเกตดูเนื้อนะครับ เนื้อจะดูหนึกแก่งนุ่มตานะครับเนี่ยนะครับ เนื้อแบบ กระดูกแบบงานะครับ เนี่ยนะเอียงดูหลายมิตินะครับ ส่องพระต้องใจเย็นๆนะครับ ส่องดู ให้หลายมิติเข้าไว้นะครับ นะครับ คราบ หินปูน เนี่ยนะครับ คราบหินปูนเนี่ยนะครับยังเกาะ ปกคลุมผิวองค์พระอยู่เลยนะครับ ก็พระองค์นี้ไม่ผ่านการล้างนะครับ ยังไม่ผ่านการล้างนะครับผมพระเดิมๆจากบ้านเลยนะครับ เนี่ยนะครับ คือแหล่งในการ เสาะหาพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย นอกจาก ตาม ห้าง พระชั้นนำแล้วนะครับ ผมแนะนำว่า ตามบ้านนะครับที่ มีการเก็บพระ ตกทอดมาจากบรรพบุรุษเนี่ย ส่วนใหญ่เรามักจะเจอของดีนะครับเจอพระ สมเด็จเก่าๆนะครับ ที่แท้ทันยุคท่านด้วยนะครับ เนี่ยนะครับแต่ว่าเก๊บ้างก็มีนะครับก็ปะปนไปนะครับ ก็ต้องใช้ทักษะในการดูนะครับผม พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยต้องบอกว่า เป็นพระเครื่องที่เป็นจักรพรรดิพระเครื่อง เด่น ทุกๆด้านนะครับ พุทธคุณของท่านเนี่ย ครอบจักรวาลนะครับ เพราะงั้นก็ไม่แปลกที่เพื่อนๆเนี่ย ต้องการที่จะ ครอบครองให้ได้นะครับ อย่างน้อยได้สักองค์ก็ยังดีนะฮะ เอาไว้ตกเป็นสมบัติให้กับลูกหลานนะครับ แต่สำหรับคนที่คิดที่จะ นำไปทำกำไร นะครับนำไปเก็งกำไรนะครับท่านต้องเข้าใจสังคม การเล่นหาพระเครื่องในปัจจุบันนี้ซะก่อนนะครับ ในตลาดที่ มีแต่ ผู้ค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่จำนวนผู้ซื้อลดลงเนี่ย นะฮะ มันไปได้ยากนะครับ การที่ ราคา ซื้อขายพระเนี่ย มันถูกจำกัดไว้โดยคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขา รวมตัวกันนะครับการที่ท่านจะเข้าไปแทรกอยู่ในวงจรนั้นอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยเพื่อ แสวงหากำไรจากพระสมเด็จแท้ที่ท่านถืออยู่เนี่ย นะฮะค่อนข้างเป็นไปได้ยากนะครับ การเข้ากลุ่มกับเขาเนี่ยนะฮะค่อนข้างเป็นไปได้ยาก แม้แต่พระพิมพ์เดียวกันลักษณะเดียวกันนะครับ พระพิมพ์เดียวกันลักษณะเดียวกันเนี่ย เขายังตีว่าเก๊เลย นะครับ เขาไม่ได้พิจารณาที่ความเก่าแล้วก็เนื้อหาการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาตินะครับ เขาไม่ได้สนใจนะครับ นี่นะครับ เราก็ จำเนื้อนะครับ จำเนื้อจำการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงระดับ150 160 ปีเห็นไหมฮะ คราบหินปูนเนี่ยนะครับผม เนี่ยถูกขับออกมาจาก เนื้อของพระนะครับ เนี่ยปกคลุม นี่นะครับ ก็คราบ ลักดำ เนี่ยลักดำก็ ไม่เชิงว่าดำนะสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย นะครับ ก็เป็นลักที่อายุถึง อายุถึงนะครับ เนี่ยนะครับ เป็น ธรรมชาติบน เนื้อพระ นะครับ เนี่ยเราดูแล้วก็ ส่องให้ละเอียดนะครับ มีโอกาสก็อยากให้ จดจำเนื้อพระนะครับ จดจำ ร่องรอยการเปลี่ยนแปลง บนพื้นผิวองค์พระเนี่ยแบบนี้เนี่ย นะครับ แบบนี้เก่าแน่นอน เก่าแล้วแท้ด้วยนะครับ แท้เพราะ มวลสารแท้เพราะเนื้อแท้เพราะการเปลี่ยนแปลง แท้เพราะพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับ เนี่ยจำให้มันแม่น ดูกันให้ชัดๆพระสมเด็จแท้นะครับ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงบนพื้นผิวอีกแบบหนึ่ง นะครับที่มีหินปูนงอก ปกคลุมผิวองค์พระ เกือบทั่วทั้งองค์นะครับ ส่วนที่นูนที่สุดก็คือซุ้มระฆังกับ องค์พระนะครับองค์พระเองเนี่ย เนื้อจะคล้ายๆ เนื้องาเนื้อกระดูกนะครับ นี่นะครับ พยายามจะให้ชัดนะครับพยายามส่องให้ชัด เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจดจำรายละเอียด เพื่อไปใช้ในการพิจารณาพระ แท้นะครับ ที่ท่านครอบครองอยู่นะฮะ เนี่ยด้านหลังด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหลังองค์พระนะครับ พระลงรักปิดทองมานะครับเพื่อรักษา ผิวพระก็ได้ผลนะครับเนี่ยนะครับพระไม่ค่อยแตกลานเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าได้มีการลงรักปิดทองนะครับเป็นการถนอมผิวองค์พระ นะครับผม นี่นะครับเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลัง ศึกษาสะสมพระสมเด็จนะครับวัดระฆัง บางขุนพรหมนะครับหรือพระสมเด็จ ปีรันก็ตามหรือพระเบญจภาคีอื่นๆนะครับ ก็ พิจารณาตามนี้นะครับ ดูกันได้เก็บเกี่ยวเอาความรู้ที่ทางช่องได้ มอบให้นะครับผมเอาไว้ใช้ในการพิจารณาพระแท้ทันยุค นะครับพระ แท้ๆพระสมเด็จวัดระฆังแท้ๆนะครับผม เปี่ยมด้วยพุทธคุณ เปี่ยมด้วยพุทธาคมนะครับ หากท่านได้มีโอกาสอาราธนาติดตัวท่านจะรู้ว่า พุทธคุณขององค์พระเนี่ยมีจริง นะครับ ก็ก่อนจากกันไป ฝากรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปพระเครื่ององค์ใหม่ๆลงให้ชมนะครับผมยังมีอีกในลังผมอีกเยอะแยะนะครับพระเครื่องไม่ใช่เฉพาะพระสมเด็จ นะครับ ตลอดระยะเวลาที่เล่นหาพระมานะครับใช้ทุนทรัพย์ในการ นิมนต์ท่านเข้ามาสู่ลังนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่ต้องนำออกมา ทำเป็นความรู้นะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังแล้วก็ศึกษาร่วมกันนะครับ ก็ก่อนจากกันขออาราธนานะครับผมพุทธคุณพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มองค์นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ก็มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ สามารถใช้ความรู้ไปต่อยอดค้นหาพระสมเด็จวัดระฆังที่แท้จริงๆแท้ทันยุคจริงๆนะครับ เอาไว้เป็นสมบัติติดตัวท่าน สืบลูกสืบหลานต่อไปนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ